สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ใครโชคดีก็ดีใจด้วยครับสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด่นหวยมาเลย์วันอาทิตย์นะครับเด่นไปที่ 12 ครับมากับ 0498 1 มา 12 ครับ 10 14 นะครับ 19 18 2 มา 20 ครับ 24 29 28 หลักร้อยนะครับ 8 ครับ 812 ครับ 810 814 819 818 820 ครับ 824 829 828 3 ชุดนะครับเน้นไปที่ 12 ครับ 10 แล้วก็ 20 นะครับ 3 ตัวก็ 812 ครับ 810 แล้วก็ 820 สำหรับแนวทางหวยมาเลย์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมขอให้โชคดีครับ